สวัสดีค่ะคุณผู้ชมต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวท้องถิ่นในวันเสาร์ที่ 22 พฤศจิกายน 2557 ค่ะไปเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกนะคะจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้จัดกิจกรรมส่งเสริมการปั่นจักรยานในเทศกาลรถถีบเชียงใหม่ประจำปี 2557 ค่ะ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานายนพรัตน์แก้วรัตน์ Project Manager บริษัทไรแมนนอตจำกัดได้แถลงข่าวถึงการจัดเทศกาลรถถีบเชียงใหม่ 2557 หรืองานเชียงใหม่ Bike Festival 2014 โดยคณะผู้จัดงานร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เล็งเห็นถึงปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในจังหวัดเชียงใหม่โดยเฉพาะปัญหาด้านการจราจรและปัญหามลพิษบนท้องถนนจึงได้จัดงานเทศกาลรถถีบขึ้นเพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาดังกล่าวรถถีบหรือจักรยานเป็นยานพาหนะที่หลายคนชื่นชอบนอกจากจะช่วยลดปัญหาด้านการจราจรติดขัดปัญหาด้านมลพิษหมอกควันแล้วยังเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับผู้ที่ชอบออกกำลังกายได้เป็นอย่างดีงานเทศกาลรถถีบเชียงใหม่จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 5-7 ธันวาคมนี้ถือเป็นงานที่เกี่ยวกับจักรยานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในงานมีการรวมตัวของนักปั่นกว่า 3,000 คันโดยมีการแบ่งออกเป็นประเภทการปั่นร่วมทริปไปชมสถานที่ท่องเที่ยวและสถานที่สำคัญของจังหวัดเชียงใหม่และการแข่งขันจักรยานปั่นสู่ฟ้าเทิดไท้องค์ราชันภายในงานมีการให้บริการต่างๆสำหรับผู้ที่มาร่วมงานมากมายเช่นบริการให้เช่าจักรยานสำหรับผู้ที่มาร่วมงานแต่ไม่มีจักรยานที่จอดรถสำหรับผู้ที่นำรถส่วนตัวมาร่วมงานมีการจำหน่ายอาหารจากร้านอาหารชื่อดังในจังหวัดเชียงใหม่พร้อมมินิคอนเสิร์ตจากวง Tattoo Color และสำหรับนักปั่นที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะทางผู้จัดงานร่วมกับสายการบินบางกอกแอร์เวย์ก็ได้มีบริการให้นักปั่นทั่วภูมิภาคนำจักรยานพับขึ้นเครื่องมาได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมถือเป็นอีกหนึ่งบริการค่ะที่เปิดโอกาสให้นักปั่นทั่วประเทศได้เข้ามาร่วมงานเทศกาลรถถีบเชียงใหม่ประจำปี 2557 ในครั้งนี้โดยพิธีเปิดในวันที่ 5 ธันวาคมนะคะก็จะมีการจุดเทียนชัยถวายพระพรเนื่องในวันพ่อแห่งชาติอีกด้วยค่ะ ค่ะถือเป็นอีกหนึ่งงานดีๆที่นักปั่นจักรยานไม่ควรพลาดนะคะยังคงอยู่กันที่สถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดเชียงใหม่ค่ะนักท่องเที่ยวพากันแห่ชมแม่คะนิ้งครั้งแรกในรอบปีนี้ค่ะ นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติต่างพากันขึ้นไปสัมผัสกับอากาศหนาวที่ยอดดอยอินทนนท์ยอดดอยที่สูงที่สุดในประเทศไทยในช่วงฤดูหนาวของแต่ละปีจะมีนักท่องเที่ยวจำนวนมากขึ้นมารอชมแม่คะนิ้งบริเวณยอดดอยอินทนนท์ ในปีนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะล่าสุดเมื่อเช้านี้นะคะก็มีแม่คะนิ้งเกิดขึ้นบริเวณยอดดอยอินทนนท์นักท่องเที่ยวได้ชมเป็นครั้งแรกในรอบปีนี้นะคะชาวบ้านในหลายๆพื้นที่รวมถึงเด็กๆนะคะต่างก็พากันก่อกองไฟเพื่อคลายหนาวบริเวณยอดดอยอินทนนท์อุณหภูมิวัดได้เมื่อเช้านี้ค่ะลดลงมากนะคะวัดได้2องศาเซลเซียสและจุดชมวิวกิ่วแม่ปานค่ะวัดได้6องศาเซลเซียสในหลายพื้นที่นะคะปัญหาที่ตามมาในช่วงฤดูหนาว ค่ะในช่วงหน้าหนาวปีนี้นะคะก็ขอเชิญชวนคุณผู้ชมรวมไปถึงนักท่องเที่ยวมาร่วมกันสัมผัสบรรยากาศหนาวนะคะที่จังหวัดเชียงใหม่กันค่ะในขณะเดียวกันนะคะหลายพื้นที่ในจังหวัดเชียงใหม่ก็มีอากาศที่หนาวจัดนะคะโดยเฉพาะที่อำเภอแม่แจ่มค่ะมีผู้ประสบภัยหนาวกว่า 7,000 ครัวเรือนนะคะคุณผู้ชมที่มีเสื้อกันหนาวรวมไปถึงผ้าห่มที่สภาพดีใช้งานได้นะคะก็สามารถนำไปบริจาคให้กับพี่น้องที่อำเภอแม่แจ่มได้โดยประสานงานผ่านทางในอำเภอแม่แจ่มค่ะไปต่อกันที่เมื่อวานนี้นะคะทัพนักกีฬาภาคเหนือค่ะกว่าพันชีวิตนะคะก็ได้ร่วมกันในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติภาค 5 ครั้งที่ 31 ที่จังหวัดลำพูนค่ะ เมื่อวานนี้ที่สนามกีฬากลางองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนนายณรงค์อ่อนสะอาดผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนเป็นประธานเปิดการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติภาค 5 ครั้งที่ 31 ภายใต้ชื่อหริภุญชัยเกมในปีนี้ถือเป็นอีกปีที่จังหวัดลำพูนได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันหลังจากที่จังหวัดลำพูนเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันเมื่อปี 2546 ที่ผ่านมา พิธีการเปิดการแข่งขันมีขบวนนักกีฬาจาก 15 จังหวัดภาคเหนือเข้าร่วมพร้อมกับการแสดงฟ้อนรำอันเป็นเอกลักษณ์ของนครหริภุญชัย และขบวนประวัติศาสตร์อันสำคัญของพระนางจามเทวีปฐมกษัตริย์แห่งนครหริภุญชัย จังหวัดลำพูนถือเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่มีความเป็นเอกลักษณ์ล้านนาในครั้งนี้จึงถือเป็นโอกาสอันดีที่จะใช้กีฬาเป็นสื่อกลางในการสนับสนุนพัฒนาการเสริมสร้างสุขภาพทักษะทางด้านกีฬาของคนในจังหวัดลำพูนและมีส่วนร่วมในการเสริมสร้างความสมานฉันท์ของคนในชาติกีฬาเยาวชนแห่งชาติภาค 5 มีจำนวนนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันกว่า 6,357 ชีวิตเพื่อทำการคัดเลือกเป็นตัวแทนเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาเยาวชนระดับชาติจันทบุรีเกมในเดือนธันวาคมที่จะถึงนี้ค่ะ ค่ะและทั้งหมดนี้ก็คือข่าวสารที่น่าสนใจในรอบวันนี้ค่ะคุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวสารที่น่าสนใจในจังหวัดเชียงใหม่ผ่านทางสถานีโทรทัศน์แห่งนี้ได้เป็นประจำทุกวันนะคะและหากคุณผู้ชมท่านไหนที่พลาดการติดตามรับชมสามารถรับชมย้อนหลังผ่านทาง facebook.com/lc เชียงใหม่วันนี้ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมดิฉันพร้อมทีมงานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ